โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ เย็นวันนี้เราก็อยู่ที่นา เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศหลังฝนตกนะคะ ที่นาช่วงเย็นเป็นยังไง เสียงจักรจันทร์คือดังมากเลย ไปดูกันเลยค่ะ
ร้องเสียงดังยังไม่พอนะคะ ก้นเด้งดึงอีกบรรยากาศทุ่งนาช่วงเย็นก็ประมาณนี้เลยนะคะ
อีก
มาที่ทุ่งนาตรงนี้ยังเช่นเคย ตรงยอดดอยยังมีหมอกจางๆอีกด้วย
ตรง
และตรงนี้ก็จะเป็นดินสไลด์บนดอยนาแต่ละแปลงมีรั้วกั้นแบบนี้นะคะ
และ บน
พร้อมบันไดเรียบร้อยจ้า ส่วนนาแปลงนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นของเพื่อนบ้านค่ะ และหลังจากที่ฝนตกมาทั้งวันนะคะ
และ
น้ำก็คือคำตอบจากทุกคนเยอะมากๆเลย แถมยังไม่พอนะคะ
เลย
ยังกับน้ำชาเย็นแน่หรือน้ำกาแฟก็ว่ากันไปนะคะ ตอนนี้คือเด็กๆร่าเริงกันมากๆอารมณ์หลังเลิกเรียนละเนาะที่นาก็มีกระท่อมด้วยนะคะ
อาร
บ้านน้องแพรเรียกว่าแด
หลัง
ฤดูปลูกข้าวนะคะ ใต้กระท่อมก็ไม่พ้นรถไถนาไว้ตรงนี้เลยนะคะ
จอด
ใช้งานอีกทีคือปีหน้าเลยจ้าใต้กระท่อมก็มีหน่อไม้ด้วยกินพื้นบ้านอร่อยอร่อยช่วงนี้ต้องยกให้หน่อไม้เลยไม้นี้บ้านน้องแพรเรียกว่าบ่อวากลือทั้งหัวเล็กแล้วก็หัวใหญ่ๆยาวๆแบบนี้เลยนะคะ
ใกล้ ของ หน่อไม้ มี
ถ้าไม่โดนตัดกินซะก่อนนะคะ
คะ
พอโตก็จะส่งแบบนี้เลยบนดอยไม่ต้องกลัวอดเลยจริง
อยู่
ๆนะคะ ต้นเผือกก็มีนะเอาไปแกงหรือว่าเอาไปเผาคืออร่อยหมดบ้านน้องแพทจะเรียกชื่อว่าคือจ้าทุกคนกลับมาที่เด็กๆกันต่อสนุกกันเพลินจงล่าสุดรองเท้าติดทรายแล้วจ้าหน้าฝนน้ำในลำห้วยก็ประมาณนี้เลยนะคะ
จะ บัด มา วิ่ง ช่วง
เยอะมากไม่ใช่ปัญหาสำหรับน้องๆนะคะ
แต่
ดูร่าเริงกันไม่ไหว
นี่
เลยจ้าทุกคนวิถีชีวิตเด็กดอยลูกกะเหรี่ยงน้องมือมือต่อเลยนะคะ
มาที่
รองเท้าติดเมื่อกี้ไม่ใช่ปัญหาเสร็จแล้วเรียบร้อยเท้าสบายแล้วจ้ากลับบ้านกันเลยเดี๋ยวนะมีเด็ดติดลมด้วยคือนางเล่นคนเดียวเลยนะคะก้อนหินเล่นในน้ำนึกว่าจะไม่กลับซะแล้วนะเนี่ยรีวิวทุ่งนายามเย็นชุ่มฉ่ำไหมคะทุกคนค่ำกว่านี้ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะบ๊ายบาย
ล้าง แต่เดี๋ยว นี่ ปาก นั้น คลิป ก่อนที่จะ